เดี๋ยวพาครับ
ชัดชัดครับชัดครับ
ลองคิดหาให้เต็ดยังไงที่หลกจะจำ
อ่าโอเค ว้าวว้าวตัวอีกตัวอีกตัวตัวตัว อ่า อ่าสวยเลย
อ้าวเหรอ เอาสิได้ป่ะ
หยิบนะจ๊ะ เออ นี่โบหยิบ ขนาดไม่ได้ตั้งใจ ถ้าตั้งใจได้เต็มแล้ว
เดี๋ยว
คนตักเยอะกว่าปู
วันนี้มาทำอะไรกันครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาตักปูค่ะ ปูใบไม้ค่ะ อีกชื่อหนึ่งชื่อว่าปูแป้นค่ะ ใช่
เอ่อ เอาไปทำอะไรกินได้บ้างครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่หลัก ๆ ก็จะเอาไปดองน้ำปลาค่ะ พี่น้ำเป็ดอ่ะเราก็เอาไปใส่ส้มตำได้ หรือว่าเอาไป ยำเนาะยำก็อร่อย เมื่อกี้อ่า พี่เขาว่าสองร้อยใช่
สองร้อยกิโลละสองร้อย
ส่วนใหญ่ถ้าต้นฤดูกาลเนาะพี่เนาะมันจะอยู่ประมาณสองร้อยบางทีตัวเมียสองร้อยยี่สิบได้ไหมอ่า ประมาณนั้น แต่ว่าอันนี้ก็คือไม่ขายนะคะ เพราะว่าห้าร้อยก็ไม่ขาย พันหนึ่งก็ไม่ขาย เพราะว่าทำไมคะ จ้าพันหนึ่งก็ไม่ขายค่ะ